สวัสดีค่ะ ดิฉันรุจิรัตน์ สุวัฒนาวานิชจากโรงเรียนสตรีวาบสอนสวรรค์ค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอไวยากรณ์ในบทของ符合趋向补语符合趋向补语บทเสริมบอกทิศทาง 趋向动词上下进出回过起加上来或去，放在另一动词后做补语，做符合趋向补语，表示动作的趋向。常用的符合趋向如下表。符合趋向补语นะคะคำที่เป็นคำว่า上下进出回过起คำพวกนี้นะคะ บวกคำว่า来หรือว่า去วางอยู่หลังคำที่เป็นคำกริยานะคะทำหน้าที่เป็นคำเสริม ลักษณะโครงสร้างตัวนี้เรียกว่า符合趋向补语符合趋向补语นะคะก็คือ上来上去下来下去进来进去出来出去回来回去过来过去起来ไม่มีคำว่า起去ค่ะนะคะ ก็คือทุกตัวนะคะจะมีคำว่า来去ได้หมดเลย ยกเว้นคำว่า起คำเดียวมีแค่คำว่า来อย่างเดียวค่ะ来去所表示的动作方向、说话人或指事物之间的关系和简单趋向补语相同นะคำว่า来去นะคะบอกถึงทิศทางของผู้พูดหรือว่าสิ่งของอันนั้นนะคะ สัมพันธ์กันเหมือนกับลักษณะของ简单趋向补语นะคะ มาดูนะคะว่าในอันเดิมนะคะ简单趋向补语นะคะก็คือ趋向动词นะคะบวก来去ถ้าหากว่ามีกรรมนะคะ ถ้ากรรมเป็นสถานที่ก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะป้าป่า回家来了นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีกรรมนะคะ ก็ป้าป่า回来了อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ他们过马路来了พวกเขานะคะ ข้ามถนนมาแล้วนะคะคำว่าไหลนะคะ เข้าหาผู้พูดนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่าไหล 动词有宾语时，如果宾语是处所的，一定要放在来或去之前เหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็คือถ้าหากว่ามีกรรม ถ้ากรรมเป็นสถานที่นะคะ จะต้องอยู่หน้าคำว่าหลายชื่อนะคะ ซึ่งถ้าเป็น符合趋向补语นะคะ ก็จะอยู่หลังคำที่เป็นคำกริยานะคะ动词ตัวอย่างนะคะ他们走出学校来了คำว่า走ในที่นี้ก็คือ动词คำกริยานะคะ ตามด้วย趋向动词ก็คือคำว่า出ตรงนี้มีกรรมนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ก็คือคำว่า学校เพราะฉะนั้น学校อยู่ระหว่างกลางนะคะเพราะฉะนั้น他们走出学校来了ตัวอย่างต่อไปนะคะ他们走进教室去了นะคะ进นะคะก็คือเข้าไป ซึ่งตรงนี้ใช้คำว่า去เพราะว่าก็คือหันหลังนะคะ คนที่พูดจะอยู่ด้านหลังบอกว่าพวกเขาเดินเข้าไปแล้วนะคะ走进教室去了教室处所นะคะคำที่เป็นสถานที่我看见他走进图书馆去了เหมือนกันนะคะ เหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ我看见他走进图书馆去了นะคะ ก็คือเดินเข้าไปนะคะ เดินเข้าไปที่ห้องสมุดแล้ว เราจะบอกว่า我看见他走进去图书馆了ไม่ได้นะคะ เพราะคำว่า图书馆เป็นสถานที่จะต้องอยู่ระหว่างคำว่า走คำว่า进กับคำว่า去ในที่นี้นะคะดูต่อนะคะ ถ้าหากว่ากรรมนะคะเป็นสิ่งของนะคะ宾语表示事物นะคะ可以放在来或去之后也可以放在来去之前ก็คือจะอยู่หน้าหรือว่าอยู่หลังก็ได้นะคะ จะอยู่หน้ากรรมหรือว่าจะอยู่หลังกรรมก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ他从国外给我带回来一件礼物คำว่า带动词นะคะ ตามด้วยคำว่า回来นะคะ回来一件礼物นะคะ ในที่นี้เป็นกรรมที่เป็นสิ่งของ เพราะฉะนั้นอยู่ข้างหลัง หรือว่าจะบอกว่า他从国外给我带回一件礼物来一件礼物นะคะ ซึ่งเป็นกรรมที่เป็นสิ่งของนะคะ อยู่หน้าคำว่า来ก็คืออยู่หน้า来去ได้ทั้งนั้นนะคะตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ他带了一个照相机来照相机นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งของนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่หน้าคำว่า来หรือว่า他带来了一个照相机นะคะคำว่า照相机นะคะ ไปอยู่ข้างหลังนะคะ ต่อไปนะคะ如果动词不带宾语ถ้าหากว่ากรรมถ้าหากกริยาไม่มีกรรมนะคะถ้ามีคำว่า了นะคะ了可以放在动词之后补语之前也可以放在句尾ก็คือคำว่า了ตัวนี้นะคะสามารถที่จะอยู่หลังคำกริยานะคะอยู่หน้าคำเสริมหรือจะไปอยู่ท้ายก็ได้นะคะ อยู่หน้าอยู่หลังคำกริยานะคะอยู่หลังสุดเลยก็ได้ ตัวอย่างนะคะ同学们都跑了出去跑动词นะคะตามด้วยคำว่า了หรือว่าบอกว่า同学们就都跑出去了นะคะ了ไปอยู่ข้างหลังสุดนะคะตรงนี้ จะอยู่หลังคำกริยาอยู่หน้าคำที่เป็น趋向补语หรือว่าจะไปอยู่ท้ายสุดเลยก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ如果动词有表示处所的宾语ทีนี้ถ้าหากว่ากรรมมี ถ้าหากว่ากริยามีกรรมนะคะกรรมในที่นี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่นะคะ了นะคะจะต้องวางอยู่ท้ายนะคะ อันนี้คือ宾语ที่เป็นสถานที่了ต้องอยู่ข้างหลังค่ะ他们都爬上山去了นะคะ爬เป็นคำกริยานะคะตามด้วยคำว่า上นะคะ趋向补语ซึ่งตรงนี้มีกรรมนะคะซึ่งเป็นสถานที่เพราะฉะนั้นแทรกอยู่ตรงกลางค่ะนะคะก็คือ爬上山去了了อยู่ข้างหลังสุดนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ他们走下楼去了他们走下楼去了พวกเขาเดินนะคะเดินลงตึกไปแล้วนะคะ คำว่า走นะคะ动词คำกริยาตามด้วยคำว่า下去ซึ่งตรงนี้คือมีกรรมนะคะซึ่งกรรมเป็นสถานที่นะคะเลยต้องแทรกไว้ตรงกลางนะคะ了ก็ไปอยู่ท้ายสุดค่ะ ต่อไปนะคะ如果动词后有表示事物的宾语ทีนี้ถ้าหากว่าหลังกริยานะคะมีกรรมที่เป็นสิ่งของนะคะ了应该放在符合趋向补语之后宾语之前นะคะคำว่า了นะคะจะต้องวางอยู่หลังคำที่เป็น符合趋向补语นะคะอยู่หน้าของกรรมค่ะ โครงสร้างของมันนะคะก็คือ动词加符合趋向补语加了加宾语宾语ที่นี้นะคะจะต้องเป็นสิ่งของนะคะ ตัวอย่างนะคะ我给你买回来了一件羽绒服回来นะคะก็คือ趋向补语ซึ่งอยู่หลังคำว่า买ตรงนี้ก็คือ符合趋向补语นะคะตามด้วยคำว่า了เพราะข้างหลังตัวนี้นะคะก็คือ กรรมที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งของนะคะ我给朋友寄回去了一本介绍中国的书นะคะในที่นี้ 寄นะคะส่งนะคะส่งกลับไปในหนังสือหนึ่งเล่มนะคะหนังสือในที่นี้เป็นสิ่งของเพราะฉะนั้นก็จะต้องอยู่หลังคำว่า了นะคะ นะสรุปนะคะก็คือ ถ้าหากว่ากรรม เป็นสิ่งถ้าหากว่ากรรมนะคะเป็นสถานที่นะคะจะต้องแทรกอยู่ตรงกลางนะคะจะต้องแทรกอยู่ตรงกลางระหว่างคำที่เป็น趋向动词กับคำว่า来去นะคะ ถ้าหากว่ากรรมนะคะเป็นสิ่งของนะคะกรรมเป็นสิ่งของนะคะก็จะสามารถที่จะอยู่หน้าหรือว่าอยู่หลังก็ได้นะคะอยู่หน้ากรรมหรืออยู่หลังกรรมนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีกรรมนะคะถ้าหากว่าไม่มีกรรมมีคำว่าเหลอะนะคะคำว่าเหลอะนะคะสามารถที่จะอยู่หน้าหรือว่าอยู่หลังก็ได้นะคะอยู่หน้าหรือว่าอยู่หลังก็ได้ ถ้าหากว่ากรรมนะคะเป็นสถานที่นะคะเหลอะนะคะเหลอะจะต้องอยู่ท้ายสุดนะคะถ้าหากว่ากรรมเป็นสถานที่นะคะเหลอะจะต้องอยู่ท้ายสุดค่ะ สุดท้ายนะคะถ้าหากว่ากรรมนะคะเป็นสิ่งของนะคะคำว่าเหลอะนะคะจะต้องอยู่หลังคำที่เป็น符合趋向补语นะคะ อยู่หน้านะคะของกรรมอยู่หลังของ符合趋向补语อันนี้ก็คือลักษณะของโครงสร้างของ符合趋向补语ทั้งหมดนะคะ วันนี้เราก็จบลงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ谢谢。